ทุกคนครับวันนี้ผมก็จะมา ลองขี่ X-ADV นะของเสี่ยเก้านะครับ เสี่ยเก้านิ้ว
นี่นี่นี่
<laughs> เฟสใหม่เฟสใหม่
นี่
เลน
แล้วก็
ปรับง่ายเหมือนกันนะ
เอาเป็นแบบ auto ก่อน อันนี้คีย์คือ auto ถ้า manual ที่ต้องเป็น
มันปรับตอนขี่ได้ไหม
ก่อนดีกว่า ปรับตอนขี่ได้เลย
อ๋อโอเค
มาเลย
แล้วก็เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ตรง
อันนี้เพิ่มเกียร์
อันนี้ลดเกียร์โอเคครับ ครั้งแรกนะครั้งแรก เหมือน เหมือนมาป้ายยาตัวเอง ขัดนั่งขึ้นแล้วนะ เหมือนขี่ฮาร์เลย์เลย
ใช่เสียงจะเป็นสองสูบ นี่ตัว D เข้าเกียร์ อ่ะเดี๋ยวนะถ้าเป็นตัว D คือ auto อ่ะถ้าเกิดพี่เปลี่ยนนี้ manual
อ๋อโอเค
เปลี่ยน ลดเกียร์ ลองดู
อันนี้คือเกียร์ว่าง อ่าเอาออโต้ไปก่อน
ตัวก่อนนะ เกียร์อยู่กับตัว
กุญแจอยู่นี่
ขี่ได้ขี่ได้พี่ไม่เป็นไร
โอ้ feel อย่างดีอ่ะ โอ้ยเปลี่ยนเกียร์เร็วมาก ทุกคนเหมือนผมขี่ฮาร์เลย์นะ อะไรจะสบายขนาดนี้ เบรกก็เหนืบดี โอ้ไม่ต้องกำคลัตช์ว่ะ feel เหมือนขี่ฮาร์เลย์แต่เวลาชะลอแล้วไม่ต้องกำคลัตช์นะ เดี๋ยวพาไป test กัน ขอบคุณครับ เฮ้ยเขาเปลี่ยนเกียร์เนียนเหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวพาไปลองขี่นะดู handling แล้วก็ ดูเรื่องของช่วงล่างนะ เฮ้ยแต่มันเปลี่ยนเกียร์กระชากไปหน่อยหนึ่ง อันนี้รถไล่มาแล้วนะทุกคน รถของเสียเก้านี่คือจะไล่มาแล้วทุกคันอ่ะไม่มีแทบไม่มีเดิมเลย มันดูแบบสูงดีอ่ะ ขี่สบายมากเลย เบาะก็นุ่ม เบาะเขามันจะเป็นเนื้อ เนื้อคล้ายๆเบาะ แซด เอ็กซ์ สิบ นะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกเนื้ออะไรมันจะคล้ายๆเจลอ่ะ แล้วก็หุ้มแบบกระชับแบบ body มา ขึ้นเนินเหมือนกัน โอ้ <laughs> ทุกคนเหมือนเหมือนเสียงขี่ฮาร์เลย์เลย อันนี้คือโหมดสปอร์ตนะทุกคน โอ้ย ทุกคน มันขี่ดีมาก ดู handling นะโหช่วงล่างแบบ แน่น น้ำหนักตัวเขาอาจจะเยอะไปนิดแต่เวลาที่มันได้ แบบวิ่งแล้วอะ คือมัน control ง่าย แล้วก็แฮนด์เนี่ยจะสูงนะครับ feel feel จะแบบไม่ต้องก้มมากนะ มันขี่สบายอะ แล้วดูเรื่องของความเร็วแล้วก็แรงบิด โอ้ช่วงล่างดีทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ โอ้ยเธอตัวแรง <laughs> ใส่หมอบใส่หมอบ <laughs> เชียวโน่ใส่หมอบ โอ้ยแต่เสียงเนี่ยเร้ามาก ดูการ change เกียร์ก็โอเคมากๆเลยนะ เดี๋ยวหาไฟเลี้ยวไม่เจอ อ่ะเดี๋ยวเลี้ยวขวากลับรถนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองตัวเกียร์ manual ให้ชมกัน ดูการกลับรถ โอ้โห เรียกว่า balance รถมันดีนะครับก็คือ ตัวน้ำหนักเนี่ยมันจะอยู่ตรงตรงกลางใต้เบาะเราเนี่ย นะมันมันจะ มันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาวางเครื่องไว้ตรงกลางนะครับมันไม่ได้วางเครื่องไว้ตรงแบบ ข้างหลังเหมือน Forza อะไรอย่างเงี้ย Forza มันจะ ตัวสามห้าศูนย์นะมันจะหนักข้างหลังนะครับก็คือข้างหน้าจะเบาๆลอยๆเออแต่นี้โช้ค upside down คือ สัมผัสพื้นถนนได้เนียนมาก แล้วโช้คหลังก็คือกระชับ กระชับแบบไม่ได้กระเด้งกระดอนนะ อ่าโอเคเดี๋ยวลองเป็นเกียร์ manual ให้ดูนะครับ อ่ะเกียร์ manual กดตรงนี้นะฟึบ อ่าเปลี่ยนมาเป็นเกียร์ manual แล้ว อ่าอันนี้คือรถเกียร์ อ่ะ รถเกียร์ปุ่มล่าง มีรถตัด เออแต่ผมว่าขี่เกียร์แบบออโต้มัน มันเปลี่ยนได้เนียนกว่า อืมอืม เออแต่ ช่วงล่างเขาดีอ่ะ ช่วงล่างชุดหลังเนี่ยผมชอบมากเลย มันมันแบบ feel เนิบเนิบแล้วนุ่มๆฮะเนิบเนิบนุ่มๆเออแล้วสไตล์ของเครื่องยนต์ ความแรงของตัวรถอ่ะมันก็จะแบบ มันเฉยๆแต่มันแอบมีแรงอ่ะก็คืออันนี้เขาทำมาแล้วนะมันไม่ใช่รถเดิมๆนะ แป๊บเดียวร้อยร้อยสามร้อยสี่ได้เลยดู นะ เป็นไง คือ เราขึ้นเราบิดขึ้นมาร้อยห้าเนี่ยนะฮะความเร็วแล้วก็ความรู้สึกเราเนี่ยมันไม่ได้เหมือนแรงอะ่ะเพราะฉะนั้นคือ โอ้โหมันตอบโจทย์สำหรับคนใช้งานนะทุกคน เนี่ยอยากอัพมาจากคลาสประมาณสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนะครับเออหรือว่าคนที่อยากขี่ เรียกว่าอะไรอ่ะคนที่ขี่รถสปอร์ตไซส์ประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย ซีซีมาแล้วหรือว่าสามร้อยก็ได้นะอยากมาสาย touring ผมว่าตัวนี้คือจุดเริ่มต้นเลย นะครับ ขี่ง่ายขี่สบาย เอออีกอย่างมันไม่ต้องเข้าเกียร์ด้วยมันคือออโต้ที่แบบว่า ดี ซี ที เรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนกับ feel ของ การขี่รถเกียร์แล้วแบบ เราไม่ต้องเข้าเกียร์ เครื่องเครื่องยนต์คือแบบรถเกียร์ดีๆนั่นแหละแต่เราไม่ต้องเข้าเกียร์ โอเคมากเลย ชอบชอบ อ่ะเดี๋ยวจะลอง โหมด standard อ่ะเดี๋ยวค่อยกลับมา อันนี้โหมด standard นะทุกคน เออความแรงความนุ่มมันก็จะเพิ่มขึ้น อันนี้โหมด rain โหมด rain เนี่ยคันเร่งจะหนักหน่อย นะ บิดคันเร่งมันก็จะแบบหน่วงๆนิดนึงโอเคแค่นี้พอ วนกลับ เออแต่พอเสียงเครื่องเดินเบาเขามันเงียบมาก ดูดิ แล้วการทรงตัวมันดีนะทุกคนดูนะ ดูการทรงตัว เป็นไง การทรงตัวดีมากๆ โอ้โห ดูดิ อ่ะ การทรงตัวดี ฟินฟินฟิน กลับมาโหมดสปอร์ตเหมือนเดิม อันนี้เป็นเกียร์ manual นะทุกคน อ่า โอเคครับผม ขี่ง่ายขี่สบาย ขอบคุณครับ ขี่ง่ายขี่สบาย โหฟินเหมือนมาป้ายยาตัวเอง เออลืมดูในเรื่องของการเหยียดขาอ่ะอันเนี้ยเจอแล้วจุดบอดจุดหนึ่ง ถ้าเหยียดขาแบบเนี้ย มันจะ พื้นที่มันไม่พอนะ มันต้องมันต้องนั่งแบบเนี้ย คือพื้นที่สำหรับวางเท้าตรงนี้มันน้อยไป นอกนั้นโอเคหมด แล้วก็เบาะก็นุ่มมาก โอ้ ชอบเลยชอบเลย โอ้โห
เอาพี่ออกเลยปะเนี่ย
สุดยอด
พรุ่งนี้ไปออกแล้วปะเนี่ย
ฮะ
พรุ่งนี้ไปออกแล้วปะเนี่ย
เอางั้นเลยเหรอ
แต่อยู่ด้านข้าง
มันมัน อ๋อ ดับเครื่องตรงนี้ แล้วก็ปิดสวิตช์ตรงนี้